ศูนย์ สอง ต้นทางจากสถานี พิษณุโลก ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
วันนะครับรถธรรมดาเลขที่สองศูนย์สองจากพิษณุโลกไปกรุงเทพ <coughs> ทุกคนผมจะบอกนะ ถ้าเกิดว่า นั่งรถท้องถิ่นน่ะ สี่ สี่ศูนย์เจ็ดอ่ะ เราอ่ะขึ้นจากบางนาใช่ไหม แล้วไปลงที่เชียงใหม่ แล้วก็นั่งรถด่วนพิเศษที่หนึ่งสี่จากเชียงใหม่ยาวเทพมหาธิวัฒน์เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไม่ตอบนะ ผมไม่รู้ว่า เอ่อ ผมจะแนะนำชั้นไหน ชั้นสาม หรือชั้นสอง หรือชั้นสองปรับอากาศแน่นอนนะครับ อ่า ให้ทุกคนลองเล่าว่าผมจะนั้น ผมจะ ผมจะแนะนำชั้นไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวผมหาผู้คนว่ารถด่วนพิเศษที่หนึ่งสี่นี้จอด จอดขุนตาลไหมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าจอดอาจจะไปขึ้นที่นั่นนะครับ ขุนตาลนะ ขุนตาลลำพูนประมาณนี้ <coughs> ในคิววครับ สองศูนย์สอง มาว่าก็เจอ สองศูนย์สองอ่ะ มา มาว่าที่ผมกลับบางนาอ่ะ ห้าสองสี่แปด อืม ห้าสองสี่สาม
การก่อสร้าง ยาง โปรดเตรียมสิ่งของนะครับ
ไปลงอะไร
นำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
มาแต่เช้านะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ห้ามเลยอะ
วังกลางชุมแสงคลองตะกดเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟ หรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ